ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ ห้องของสถาบันการเงินนะครับหรือห้องไฟแนนซ์นะวันนี้ผมอยู่กับ marketing ธนาคารเกียรตินาคินนะครับหลายคนก็สงสัยว่าการที่ผม รีวิวขายรถไปนะครับในส่วนที่ซื้อสดก็ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าเราซื้อสดเราก็โอนเล่มปกติแต่ในส่วนที่การจัดซื้อเช่าซื้อเงินผ่อนนะผ่อนผ่านสถาบันการเงินผ่อนผ่านไฟแนนซ์เนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าแต่ละอาชีพแต่ละบุคคลนะก็มีเอกสารที่แตกต่างกันออกไปวันนี้ผมก็จะมาคุยนะเป็น trick ความรู้เบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับการแนะนำเอกสารให้กับลูกค้าที่สนใจซื้อรถกับมงคลคาร์เซ็นเตอร์กับทีมงานสศักดาเนี่ยว่ารายละเอียดของแต่ละอาชีพควรจะมี นะครับควรจะมีเอกสารแบบไหนบ้างนะครับวันนี้ผมอยู่กับเรียกว่าพี่ตาลแล้วกันนะครับเพราะว่าเราทำงานด้วยกันมานานก็คือเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลังที่ผมมียอดขายนะครับทะลุทะลวงนะก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ อยู่ใน ผู้สนับสนุนนะครับถือว่าสนับสนุนอยู่หลังบ้านด้วยกันไม่ได้ออกไม่ค่อยได้ออกสื่อนะแต่วันนี้ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับพี่ตาลครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
อันนี้คือ marketing ที่เราร่วมงานกันมาพักหนึ่งแล้วนะครับพักใหญ่ๆด้วยกันก็มีหลายเคสด้วยกันวันนี้อยากจะมาคุยเบื้องต้นหน่อยว่าแนะนำลูกค้าหน่อยว่าแต่ละอาชีพเนี่ยควรจะมีเอกสารแบบไหนเพราะว่าลูกค้าเรามันหลายกลุ่มหลายอาชีพอยู่แล้วในเรื่องของอาชีพเจ้าของกิจการเองมนุษย์เงินเดือนเองเนี่ยควรจะมีการเตรียมตัวแบบไหนในการซื้อรถผ่อนกับไฟแนนซ์
ได้ค่ะ เอ่อขออนุญาตแบ่งแยกกลุ่มอาชีพเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆก่อนแล้วกันนะคะ อาชีพแรกที่อยากจะ เรียนแจ้งท่านผู้ชมก็คือเป็นอาชีพที่เป็นเกี่ยวกับ กลุ่มมนุษย์เงินเดือน ก็คือกลุ่มมนุษย์ที่ทำงานมีสลิปเงินเดือนนะคะ ผ่าน statement เป็น salary อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลุ่มที่สองก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นอาชีพอิสระค้าขาย หรือว่า เจ้าของกิจการที่รับเงินสดนะคะ
แยกเป็นสองกลุ่มเหมือนกันเงินเดือนกับไม่เงินเดือน
ใช่ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
แล้วมนุษย์เงินเดือนควรจะมีการเตรียมตัวแบบไหนบ้างเตรียมอะไรบ้าง
มนุษย์เงินเดือน เบื้องต้น ที่เราขออนุญาตแนะนำลูกค้าไปก็คือจะเป็นส่วนของสลิปเงินเดือนย้อนหลังสามเดือนที่ใช้ในการแนบเอกสารในการขอสินเชื่อนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านค่ะ
เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
เป็นพื้นฐานอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะ
แล้ว แล้วสมมติว่าจำเป็นพวก statement เนี่ยเป็นรายเคสไม่ได้จำเป็นทุกเคส
ไม่จำเป็นแล้วค่ะ ตอนนี้ทางธนาคารเกียรตินาคิน ตัด ความยุ่งยากตรงนั้นออกไปแล้ว ถ้าเป็นกลุ่มมนุษย์เงินเดือนที่ มีเงินเดือนชัดเจนเงินเข้าออก statement อยู่แล้วเราขอใช้แค่สลิปย้อนหลังสามเดือนก็พอค่ะ
อ๋อความหมายคือสลิปคาร์บอนมันการันตีแล้วว่าคุณมีรายได้จริง
ถูกต้องค่ะ
แล้วถ้าเป็นพวกรับรองเงินเดือนอย่างนี้ล่ะ
ถ้าเป็นใบรับรองเงินเดือนจะขออนุญาตให้ลูกค้าแนบ statement ย้อนหลังหกเดือนด้วยนะคะ
อ๋อก็คือถ้าเป็นสลิปคาร์บอนคือมันการันตีแล้วว่าเป็น salary เป็นเงินเดือนที่โอนเข้ามาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่
โอเค ถ้าเป็นรับรองเงินเดือนก็ต้องจำเป็นที่จะ statement หกเดือนมาแนบด้วยการันตีว่ามีเงินเข้าออกจริง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคก็จะเป็นสองกรณีก็คือกรณีที่หนึ่งก็คือถ้าเป็นสลิปคาร์บอน
ค่ะ
สามเดือนย้อนหลัง
ค่ะ
อัปเดตย้อนหลังก็ แค่สามอย่างบัตรทะเบียนบ้านก็จบได้เลย
ใช่ค่ะ
ถือว่า
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ
ถือว่าเงื่อนไขค่อนข้างดีขึ้น
ค่ะ
นะแล้วกลุ่มกลุ่มนี้ผมไม่ไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่ามันง่ายอยู่แล้วแต่กลุ่มที่เป็นอาชีพอิสระพวกนี้เจ้าของกิจการหรือรับเงินสดพวกนี้ตอนนี้ไฟแนนซ์เรามีปัญหาเรื่องการรับเคสหรือ เรื่องเอกสารอะไรไหมมีอะไรแนะนำไหมกับการเตรียมตัว
ไม่มีค่ะไม่มีปัญหาอะไรเลยก็จะง่าย คล้ายคลึงกันแต่กลุ่มที่เอ่อเป็น อาชีพที่เป็นอิสระคือเป็นเจ้าของกิจการหรือจะเป็น อ่ากลุ่มอาชีพที่รับเป็นเงินสด ลูกค้าสามารถแนบ statement ย้อนหลังหกเดือน แล้วก็ใบประกอบการหนึ่งใบแค่นั้นเองค่ะก็สามารถที่จะ ออกรถหรือว่าเช่าซื้อได้ นะคะในเบื้องต้นเนาะส่วนที่เป็นอาชีพค้าขายรับเป็นเงินสดไม่มีเอกสารอะไรเลย ทางธนาคารเราก็สามารถที่จะตรวจหน้างาน ได้แล้วก็แนบ statement ย้อนหลังแค่หกเดือนเท่านั้นเองนะคะก็ไม่ได้ยุ่งยากเหมือนกัน
ความหมายก็คือ อ่าขอให้มีทำอาชีพจริงงั้นเถอะ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อฉะนั้นก็สรุปง่ายๆก็คือ อ่าเรื่องเงินเดือนไม่ต้องไม่ต้องห่วงก็คือจบได้อยู่แล้วแต่ว่า
ใช่ค่ะ
อาชีพอาชีพอิสระอาชีพเกษตรกรรับจ้างรับเหมาพวกนี้ขอให้มีหน้างานขอให้ทำจริง
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ที่สำคัญขอให้ไม่ติดเครดิต
ขอให้ไม่ติดเครดิตใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้สำคัญนะ
ตรงนี้สำคัญสำคัญที่สุดเลย
ต่อให้เอกสารครบต่อให้เอกสารครบมันก็ไปต่อไม่ได้ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
โอเค ก็ทริคง่ายๆนะที่ง่ายๆกับธนาคารเกียรตินาคินวันนี้นะครับก็เห็นว่าไฟแนนซ์ค่อนข้างที่จะอารมณ์อร่วยนะครับไม่ไม่ไม่ได้ยุ่งยากเรื่องของเอกสารแล้วก็เข้าสู่กระบวนการพิจารณาซึ่งก็เป็นกระบวนการของไฟแนนซ์ลำดับต่อไปแต่เบื้องต้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ตาลที่มาแนะนำในเรื่องของเอกสารนะครับกลุ่มมนุษย์เงินเดือนผมไม่ห่วงนะกลุ่มที่ผมห่วงก็คือกลุ่มที่เป็นอาชีพอิสระค้าขายรับจ้างรับเหมา หรือรับจ้างรายวันที่ไม่มีสลิปเงินเดือนไปรับเงินสดขอให้คุณทำงานจริงมีอาชีพจริงแล้วก็เครดิตไม่ติดอะไรนะครับอันนี้พร้อมที่จะทำเคสให้อย่างราบรื่นอยู่แล้วในส่วนของเงินผ่อน
ถูกต้องค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่ตาลครับ
ขออนุญาตแจ้งดอกเบี้ยของธนาคารเกียรตินาคินตอนนี้นะคะ
อ่ะโอเค
มีดอกเบี้ยพิเศษนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า ถูกที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็ส่วนที่เป็นดอกเบี้ยของ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน และ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน ให้ลูกค้าได้เลือก ขอแต่เข้ามาเถอะค่ะ เข้ามาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ เราจะจัดสรรให้คุณตามต้องการค่ะ
โอ้ต้องบอกว่าเป็นโปรโมชั่นที่นะที่เกียรตินาคินให้เกียรติกับทางเรามากนะให้เกียรติกับทาง dealer ทางมงคลเซ็นเตอร์นะในเรื่องของดอกเบี้ยผมบอกเลยว่ารถมือสองเนี่ยนะครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับก็พอๆกับใกล้เคียงรถใหม่แต่ว่าราคาเราก็คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่แล้วในเรื่องของราคาที่เราตั้งขายมันห่างจากรถใหม่เยอะเพราะตอนนี้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็คือมีแต่รถปีใหม่มาขาย นะ
แทบจะเป็นโชว์รูมค่ะอย่าอย่าเรียกว่าเต็นท์นะคะขอขออนุญาต
<laughs>
ที่นี่คือโชว์รูมนะคะโชว์รูมแทบจะเป็นรถใหม่แล้วล่ะค่ะ โอเค
ก็ต้องขอบคุณทางสถาบันการเงินธนาคารไฟแนนซ์เกียรตินาคินที่ให้เกียรติมาให้ความรู้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการเตรียมเอกสารกับที่มงคลเซ็นเตอร์ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือในวันนี้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ